นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ภาควิชาเคมีคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ แล้วตอนนี้ก็อยู่กับอาจารย์วิกินะครับ อาจารย์ครับ อาจารย์สวัสดีครับ วันนี้อาจารย์มีอะไรให้โชว์
ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ
มีอะไรให้เราดูครับวันนี้
ครับวันนี้ก็มาเยี่ยมชมนะครับ lab ที่เป็น sustainable materials นะครับซึ่งซึ่ง lab เราเนี่ยก็จะโฟกัสไปที่การนำวัสดุที่หมดอายุการใช้งานแล้วนะครับ ก็เช่นถ่านไฟฉายนะครับที่ใช้แล้วแล้วเราก็นำมาประยุกต์เป็น วัสดุที่ใช้เป็นขั้วไฟฟ้าในแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับซึ่งเราก็มีผลงานตรงนี้ออกมาแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะติดตามผลงานของในกลุ่มวิจัยเราได้นะครับ ซึ่งนอกจากนี้แล้วเนี่ย งานวิจัยในกลุ่มเราเนี่ยก็ยังเน้นไปทางการพัฒนาวัสดุ สอง มิตินะครับหรือว่า two dimensional materials ซึ่งสามารถนำไปทำเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาในการผลิตแก๊สไฮโดรเจนนะครับสำหรับปฏิกิริยา Hydrogen Evolution Reaction นะครับซึ่งทางกลุ่มวิจัยเราเนี่ยก็มี นักวิจัยที่เชี่ยวชาญชำนาญการทางด้านวัสดุประเภท ทู ดี Materials นะครับแล้วก็มีผลงานตีพิมพ์ ที่หลากหลายในระดับ top ๆของ paper ชั้นนำเลยครับผม ก็นอกจากนี้นะครับนอกจากนี้นะครับก็ก็ยังมีนักวิจัยน้องใหม่นะครับซึ่งก็ทำทางด้านเกี่ยวกับ Nano Materials นะครับซึ่งทางกลุ่มวิจัย Sustainable Materials ของเราเนี่ยของภาควิชาเคมีของเกษตรเนี่ยก็สนใจทางด้านการนำ Nano Materials ในรูปแบบต่างๆ การพัฒนากระบวนการสังเคราะห์นะครับให้ได้ Nano Materials ที่มีความแฟนซีนะครับไม่ว่าจะเป็นทอง ที่มีโครงสร้างเป็นลักษณะที่เป็นรูปดาวรูป ทรงกลมหรือว่ารูป morphology ต่างๆเนี่ยมาพัฒนาเป็นการศึกษาทางด้าน photocatalytic reaction นะครับเราไปถึงการ
ครับ
ฆ่าเซลล์ ศึกษาเกี่ยวกับทางด้าน biological activity ด้วยนะครับก็จะ
ครับเมื่อกี้อาจารย์
ประมาณนี้
เอ่ยถึงกลุ่มวิจัยว่าสามารถที่จะไป
ครับผม
ติดตามได้ที่ไหนนะครับ กลุ่มวิจัย
อ๋อกลุ่มวิจัยของเราจริงๆแล้วเรายังไม่ได้มีเว็บไซต์เป็นทางการมากนะครับ ส่วนมากก็จะเป็น Facebook แล้วก็ส่วนมาก
นะฮะ Facebook ชื่ออะไรครับใช่เลย
Facebook ยังแยกอยู่เลยครับยัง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 อาจจะเป็นแบบ Facebook ส่วนตัวนะครับ
อ๋อเหรองั้นก็ต้องไปตามที่ Facebook ของอาจารย์วีกิจนะฮะ
อ่าได้เลยครับได้เลยครับยินดีแล้วก็อาจารย์วิสิตนะครับก็จะมีอาจารย์มีผมเองอาจารย์วิกิตนะครับแล้วก็มีอาจารย์วิสิตแล้วก็มีอาจารย์พันนรีนะครับซึ่งทั้งสามซึ่งอาจารย์ทั้งสามท่านเนี่ยก็จะเป็นอาจารย์ค่อนข้างที่จะเป็นอาจารย์หน้าใหม่นะครับแล้วก็ค่อนข้างจะมีไฟมีไฟค่อนข้างแรงมากแล้วก็ยังยังทำงานวิจัยระดับแนวหน้ามีผลงานตีพิมพ์เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวอาจารย์วิสิตจะพาไปเยี่ยมชมผลงานวิจัยที่เราได้ตีพิมพ์ในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาครับผม
ครับ ก็คือถ้าเกิดสนใจงานวิจัยของอาจารย์ก็มาติดต่อที่ภาควิชาเคมี
ได้เลยครับได้เลยครับได้เลยครับ
คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้เลยนะครับ
ได้เลยครับยินดีเรายินดีที่จะสร้างความร่วมมือกับ
โอ
ทุกเครือข่ายที่ทำทางด้านวัสดุนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้าน energy storage แล้วก็ทางด้านเคตัวเร่งปฏิกิริยาทางเคมีไฟฟ้าครับผม
โอเคครับ วันนี้ขอบคุณนะครับอาจารย์อาจารย์ครับสวัสดีครับอาจารย์ขอบคุณครับ
ครับ ครับผมครับสวัสดีครับ